สวัสดีเจ้าชายและแม่มดทุกๆท่าน วันนี้ Blind Channel ขอเสนอ Release That Witch ปล่อยแม่มดคนนั้นซะ บทที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตามโจมตี หนึ่ง คาร์เตอร์เพิ่งเคยเห็นการต่อสู้แบบนี้เป็นครั้งแรก กองอัศวินสามร้อยกว่าคนผนึกกำลังกันนี้เป็นกระบวนนัดอันยิ่งใหญ่แต่กลับแตก พ่ายไม่เป็นท่าทิ้งที่ยังบุกไม่ถึงแนวป้องกัน สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถเข้ามาในระยะ ห้าสิบ เมตรได้ เจ้าชาย กำหนดให้พื้นที่ตรงนั้นนี้เป็นระยะยิงของกองปันทุกคนจะลั่นไกได้ก็ติอาเมื่อศัตรูเข้าเขต ห้าสิบ เมตรมาแล้ว ปันใหญ่สี่ตัวหยุดศัตรูไว้ได้ตั้งแต่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรในพื้นที่ระหว่างระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตรเต็มไปด้วยศพ ยี่สิบ กว่าศพและศพพวกนี้ก็คือศพของ อัศวินผู้เก่งกล้าเช่นเดียวกับเขามิฉะนั้นพวกเขาคงไม่สามารถควบม้าตะบึงเข้ามา ท่ามกลางเสียงอึกทึกของปันใหญ่ได้ คาร์เตอร์ดีใจที่ตัวเองไม่ได้เป็นหนึ่งในนนเขารู้สึกได้รางๆว่าสงครามในอนาคต จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิงและในไม่ช้าก็เรโรแลนด์วิมเบิลดันผู้ครอบครอง พลังอันยิ่งใหญ่นี้ก็จะได้ขึ้นครองบัลลังก์แห่งเกรคาสเซิล สมาชิกกองทัพที่หนึ่งบางคนเห็นสภาพสงครามอันดุเดือดแล้วก็หนามดอเจียน แต่เพราะไม่ได้สู้กับศัตรูในระยะประชิดเวลาเห็นคนตายด้วยกระสุนปันใหญ่จึงไม่ได้ รู้สึกสยดสยองเหมือนเวลาฆ่าคนตายด้วยมือตัวเองอาการต่างๆที่ปรากฏจึงไม่ถือว่า รุนแรงอะไรคาร์เตอร์เลือกนายพรานที่เคยเห็นศพเห็นเลือดจนชินตาไปเก็บศพคน ตายในสนามรบพร้อมกันนั้นนอก็สังเกตคนที่รอดชีวิตไปด้วย พระอาทิตย์ค่อยๆตกลงท่ามกลางหมู่เขา คาร์เตอร์มองขอบฟ้าสีแดงสด เสียง อีการองดังมาจากป่าไกลชวนให้รู้สึกวังเวงใจ ยุคของอัศวินสิ้นสุดลงแล้ว จนกระทั่งตอนนี้ดยุคไรอันก็ยังทำอะไรไม่ถูก เขาไม่เข้าใจว่าตัวเองแพ้ได้อย่างไรเห็นชัดๆว่าแนวป้องกันของศัตรูเปราะบาง ราวปีกจักจั่นถูกจิตม้าเข้าหน่อยก็ทะลุแล้วแต่บรรดาอัศวินกลับหนีกันกระเจิดกระเจิง ราวกับเจอภูตผีปีศาจเขาจะโทษใครก็ไม่ได้เพราะคนที่นำหน้าขบวนก็คืออัศวินฝีมือดีของเขาเอง องครักษ์ต้องสังหารคนไปจำนวนมากกว่าจะกำจัดทหารรับจ้างที่กำลังแตกตื่น ให้พ้นทางดยุกได้นี่คือสิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้เพราะไม่ว่าเขาจะตะโกนอย่างไร กองทัพที่แตกนี้ไปก็ไม่ยอมกลับมารวมตัวกันอีกไรอันจึงต้องยอมถอยทัพตามคน อื่นๆไปด้วยความจำใจครั้งนี้พวกเขาถอยทัพไปไกลเกือบห้ากิโลเมตร จนกระทั่งตกกลางคืนดยุกเลือกตั้งค่ายบริเวณริมแม่น้ำพวกอัศวินกับทหาร รับจ้างที่นี่ไปบางส่วนเรมิตามแสงไฟกลับมาแล้วแต่คนส่วนใหญ่ยังคงหายตัวไป ยังไม่คิดหวนกลับที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือขณะที่ถอยทัพนั้นพวกชาวบ้านกลับทิ้งรถ ลากและเสบียงอาหารนี่ไปอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทำให้พวกเขาต้องฆ่าม้ามา ทำอาหารกินนี้เป็นมื้อเย็น ภายในกระโจมที่ใหญ่ที่สุดในค่ายขุนนางจากห้าตระกูลกำลังยืนมองดยุคไรอัน ด้วยใบหน้าซีดขาวในขณะที่สีหน้าของฝ่ายหลังก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่ ไหนใครบอกได้บ้างว่าพวกเขาใช้อาวุธอะไรเหตุใดจึงยิงได้ไกลกว่าหน้าไม้ ซ้ำ ยังไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนเวลายิงด้วยเครื่องยนต์หินเขามองเลนแมดเดน ตอนนั้นนอเจ้าอยู่แนวหน้าใช้หรือไม่ เจ้าเห็นอะไรบ้างหรือไม่ ท่านดยุคข้ามองเห็นไม่ชัดเลนยกมือแตะศีรษะข้าได้ยินเสียงดังสนั่น หวั่นไหวแล้วคนของฝ่ายเราก็ล้มระเนระนาดโดยเฉพาะตอนที่เสียงตูมตามครั้ง สุดท้ายดังขึ้นอัศวินที่อยู่หน้าสุดก็คล้ายชนกำแพงที่มองไม่เห็น ข้าเห็นร่างเขาสั่นสะท้านอวัยวะต่างๆฉีกขาดเป็นชิ้นๆเหมือนกับเขาคิด อยู่สักครู่ไข่ไก่ที่ถูกโยนลงมาจากยอดปราสาท หรือว่าจะเป็นแม่มดเออตระกูลแอลลาเฟียพึมพำ เป็นไปไม่ได้ดยุคขมวดคิ้วอัศวินของข้าสวมหินอาญาสิทธิ์ทุกคน แม่มดทำ อะไรพวกเขาไม่ได้แน่นอน เจ้าเองก็เคยเล่นกับแม่มดมาก่อนไม่ใช่หรือตราบใดที่มีหิน อาญาสิทธิ์พวกนางก็ไม่ต่างอะไรจากผู้หญิงธรรมดานั่นล่ะ จริงสิท่านดยุค ทันใดนั้นเลนราวกับนึกอะไรขึ้นมาได้ก่อนที่จะได้ยินเสียง ตูมตามพวกนั้นข้าเห็นที่แถวของพวกเขามีของหน้าตาคล้ายรถลากอยู่หลายตัว บน รถมีท่อหลักขนาดใหญ่สามารถพ่นไฟสีแดงและควันได้ ท่อเหล็กหรือไฟสีแดงและควันหรือนั่นมันกระถางพิธีไม่ใช่หรือ เออตระกูล แอลลาเฟียพูดอย่างสงสัย ดยุกย่อมรู้ว่ากระถางพิธีคืออะไรก่อนหน้านี้กระถางพิธีจะถูกนำมาใช้เฉพาะใน งานเฉลิมฉลองของขุนนางในเมืองหลวงเท่านั้น แต่เวลานี้ผู้ปกครองดินแดนต่างๆต่าง มีครอบครองไว้คนละหนึ่งถึงสองกระถางเขาเองก็มีกระถางทองสำริดอยู่คู่หนึ่ง พอ ใส่ผงหิมะลงไปจะส่งเสียงระเบิดดังเปรี้ยงปร้างแต่ว่าเสียงนั้นเทียบไม่ได้กับเสียง ฟ้าผ่าอันน่าสะพรั่งในวันนี้เลย กระถางพิธีจะฉีกร่างอัศวินได้อย่างไรเออตระกูลฮันนี่ซักเคิลเอ่ยขึ้นไม่ว่า เจ้าชายจะใช้อาวุธอะไรพวกเราก็แพ้แล้วอยู่ดีทีนี้จะทำอย่างไรต่อเล่า ดยุคไรอันตวัตตามองเขาอย่างไม่พอใจคำว่าแพ้บาดหูเขาเหลือเกินพวกเรา ยังไม่แพ้เขาย้ำ ก็แค่อุปสรรคระหว่างการต่อสู้เท่านั้นผลลัพธ์ไม่มีทางเป็นอื่นไปได้ไว้กลับไป ถึงป้อมแล้ว พวกเราค่อยเกณฑ์คนมาเพิ่มใหม่ แล้วตัดเส้นทางค้าขายที่แม่น้ำแดงเสียลองไม่มีเสบียงให้ซื้อเมืองชายแดนก็อยู่ ได้ไม่ถึงเดือนและหากเจ้าชายนำคนออกจากเมืองเมื่อไรอัศวินของข้าก็จะโจมตี พระองค์จำกัดด้านข้างและด้านหลัง แล้วในที่สุดชัยชนะก็จะตกเป็นของข้าเขาคิดแต่ความเสียหายครั้งนี้ร้ายแรง เกินกว่าที่เมืองชายแดนเล็กๆเมืองเดียวจะชดใช้ได้แผนบุกยึดดินแดนเหนือแทบจะ กลายเป็นความห่วงที่ดับศูนย์ บัดซบหากจับตัวโรแลนด์วิมเบิลดันได้เมื่อไรเขาจะต้องสับเจ้าหน้านี้เป็นหมื่นชิ้น แต่ว่าท่านดยุคเรือสินค้าในแม่น้ำแดงไม่ได้มีแค่เรือจากป้อมเท่านั้น แต่ยังมี เรือจากเมืองวิลโลสันเขาฟอลเลนดรากอนและเมืองเรดวอเตอร์ด้วยหากพวกเรา ตัดเส้นทางเรือทั้งหมดจากเออตระกูลฮันนี่ซักเคิลพูดอย่างลังเล ข้าก็จะกวาดซื้อให้หมดทุกลำตราบใดที่มีเงินจ่ายพวกเขาจะขายใครก็ เหมือนกันทั้งนั้นดยุคพูดอย่างเย็นชา ทุกคนกลับกระโจมไปนอนก้อนเถอะ พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทาง พวกเราจะ เดินทางกลับพร้อมอัศวินที่มีม้าส่วนพวกที่ไม่มีม้าก็ทิ้งไว้ดูแลทหารรับจ้างที่นี่ เวลากลางคืนไม่สะดวกเคลื่อนทัพ ต่อให้เจ้าชายอยากตามโจมตีเขาจนต้องรีบ เคลื่อนทัพตั้งแต่ฟ้าสางเจ้าชายก็ต้องเจอกับพวกทหารรับจ้างที่ถูกทิ้งไว้ก่อนเขาคิด แม้สว่าพวกนั้นจะช่วยต้านทานอะไรไม่ได้มาก แต่อย่างน้อยก็คงถ่วงเวลาให้เขาได้ พอควร แต่วันรุ่งขึ้นดยุกกลับไม่ได้ข่าวว่าเจ้าชายยกทัพตามมาเขาส่งคนสนิทไปสืบข่าว เพื่อความแน่ใจก็ได้คำตอบแบบเดียวกันนั่นทำให้เขาพอโล่งใจได้บ้าง คงเป็นเพราะอาวุธชนิดใหม่นั่นเคลื่อนย้ายลำบากเหมือนเครื่องโยนหินจึงใช้ได้ เฉพาะเวลาทำสงครามป้องกันเมืองเท่านั้นเจ้าชายมีแค่คนงานกับกระบองไม้คงไม่ กล้าทำอะไรหุนหันพลันแล่นแน่ เวลาล่วงเลยมาจนถึงบ่ายสามโมงดยุคสั่งให้อัศวินหยุดม้าเพื่อรอทหารเดินเท้า ข้างหลังแต่กว่าทหารรับจ้างกับชาวบ้านจะตามมาทันก็เป็นเวลาพลบค่ำทุกคนยุ่งกับ การแบ่งเขตตั้งกระโจมกันอีกครั้ง ขอแค่พานือคนนี้ไปได้พริ้งนี้เขาก็จะถึงป้อมปราการลองซองแล้ว สำหรับกองทัพขนาดไม่กี่ร้อยคนแล้วกำแพงหินสูงสามสิบฟุตก็ไม่ต่างจากสัน เขาธรรมชาติต่อให้อีกฝ่ายมีอาวุธชนิดใหม่ที่ยิงได้ในระยะกลเขาก็ใช้เครื่องโยนหิน หลังกำแพงโจมตีกลับไปได้บัญชีแค้นครั้งนี้ เขาจะต้องเอาคืนกับเจ้าชายให้สาสม แต่ว่าสิ่งที่กวนใจดยุคไรอันมาตลอดก็คือระหว่างการเดินทางวันนี้เขารู้สึก เหมือนมีคนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา น่าจะรู้สึกไปเองมากกว่าเขาคิดเขาคงเครียดมากไปจริง ฮ่าฮ่า เช้าวันรุ่งขึ้นดยุกสะดุ้งตื่นเพราะเสียงปันใหญ่ เขาพุ่งตัวออกมานอกกระโจมเห็นทุกคนกำลังยกมือกุมศีรษะวิ่งพล่านกันอุตลุด เศษดินและละอองเลือดสาดกระจายพอมองไปรอบๆก็เห็นกองพลเรือนซึ่งสวม เกราะหนังชนิดเดียวกันกำลังยืนเรียงแถวอยู่นอกค่ายท่ามกลางเสียงดังสนั่นในสมอง ของดยุกเหลือเพียงความคิดเดียวเท่านั้นพวกเขาตามมาทันได้อย่างไร เหตุใดอัศวินที่ออกไปสอดแนมเมื่อวานจึงไม่เห็นทหารที่ตามมาเล่า ท่านดยุกรีบหนีเถอะองครักษ์ตะโกนบอกพร้อมกับจูงม้ามา คราวนี้ไรอันออสเมนถึงได้ตื่นจากภวังค์ เขากระโดดขึ้นมาแล้วควบไปทางทิศ ตะวันออกพร้อมเหล่าองครักษ์ทว่าออกจากค่ายได้ไม่นานพวกเขาก็เจอกองทหาร ลักษณะเดียวกับกองที่เจอเมื่อครู่นี้อีกกอง เกราะหนังชนิดเดียวกันในมือถือกระบองสั้นๆหน้าตาประหลาดการจัดแถว เป็นระเบียบเรียบร้อยแม้แต่สีหน้าก็ดูคล้ายกันไปหมด จากนั้น ดยุกได้ยินเสียงดนตรีอันฮึกเหิมดังขึ้นจากฝั่งตรงข้ามกองทัพของ เจ้าชายก้าวเท่าอย่างพร้อมเพรียงมุ่งหน้ามิหาเขา บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดตามโจมตีสอง โรแลนด์ให้กองทัพที่หนึ่งฝึกตั้งค่ายในป่าสองครั้งต่อสัปดาห์แต่ยังไม่เคยให้พวก เขาลองเคลื่อนทัพตอนกลางคืนสักครั้ง การเคลื่อนทัพตอนกลางคืนถือเป็นเรื่องอันตรายเพราะมองเห็นเส้นทางได้ไม่ ชัดทำให้อาจถูกสัตว์ป่าหรืองูพิษทำร้ายนอกจากนี้ยังอาจหลงทางได้ง่ายหากจุดคบ ไฟก็จะกลายเป็นเป้าให้ศัตรูโจมตีอีก ดังนั้นเขาจึงต้องรอฟ้าสว่างก่อนจึงค่อยให้ กองทัพออกเดินทางไล่ตามกองทหารของดยุกไป เพื่อให้แน่ใจว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่มีปัญหาใดๆเจ้าชายจึงตัดสินใจตาม กองทัพที่หนึ่งไปด้วยโดยเลือกโดยสารลิตเติ้ลทาวไปแทนการขี่ม้าขยกชวน เจ็บก้น ฮัมมิงเบย์ฝึกพลังมาแล้วครึ่งเดือนตอนนี้สามารถเสกให้ปันใหญ่ขนาดสิบสอง ปอนด์มีน้ำหนักเบาได้ตามระยะเวลาที่ต้องการแล้ว เมื่อคิดถึงว่าการเสกพลังใส่ปันใหญ่กินเวลาค่อนข้างนานโรแลนด์จึงให้เธอเริ่ม เสกพลังตั้งแต่ฟ้าเพิ่งสางโดยให้ปันใหญ่กระบอกที่หนึ่งรักษาน้ำหนักเบาไว้ได้นาน ที่สุดส่วนกระบอกที่เหลือก็ลดหลั่นกันลงมา ทั้งนี้ก็เพื่อให้ปันใหญ่ทั้งสี่กระบอกเสื่อม ฤทธิ์ในเวลาใกล้เคียงกัน เมื่อมีฮัมมิงเบย์คอยช่วยเหลือลิตเติ้ลทาวก็สามารถบรรทุกปันใหญ่สี่ กระบอกตลอดจนสมาชิกกองปันใหญ่ได้หมดในคราวเดียวเรือซีเมนต์ขนาดใหญ่ คลาคล่ำไปด้วยผู้คน นอกจากกองปันใหญ่และโรแลนด์แล้วคนที่ขึ้นลิตเติ้ลทาวมาด้วยยังมีอันนา ไนติงเกลนาน่าลิฟเอ็กโคฮัมมิงเบและทิกงานนี้เวนิสทำหน้าที่ส่งพลังลม ส่วน ไบรอันเป็นคนถือหางเสือ หรืออาจบอกได้ว่านอกจากบุ๊กโซโรยาลาลิลี่และลูนาซึ่งไม่ถนัดเรื่องต่อสู้แล้ว แม่มดทั้งหมดของเมืองชายแดนก็ยกโขยงกันมาเพราะมีหน้าอันที่จริงอันนาไม่ จำเป็นต้องมาด้วยเลยแต่แววตาที่หนักแน่นของเธอก็ทำเอาโรแลนด์ใจอ่อนอีกตาม เคย กองปันของกองทัพที่หนึ่งเดินทางทางบกมีหัวหน้าอัศวินคาร์เตอร์กับขวาน เหล็กเป็นผู้นำส่วนไลท์นิ่งมีหน้าที่สะกดรอยตามไปตลอดทาง คนทั้งหมดเดินตามศัตรูเงียบๆโดยรักษาระยะห่างให้อยู่นอกเขตลาดตระเวน ของทหารม้าฝ่ายศัตรูหากไลท์นิ่งเห็นทหารลาดตระเวนเคลื่อนไหวเมื่อไรกองปันก็จะ หยุดเดินทันที ระหว่างทางพวกเขายังจับทหารรับจ้างและชาวบ้านที่หนีทัพได้อีกหลายคน แต่ ตอนนี้พวกเขายังไม่มีเวลามาจัดการกับศัตรูที่ยอมสวามิภักดิ์พวกนี้จึงได้แต่ยึดอาวุธ ไว้แล้วให้สมาชิกในกองที่ยังไม่ได้รับแจกปันช่วยคมตัวไปก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่โรแลนด์คุมทัพใหญ่ไปรบกับศัตรูเขายืนรับลมยามเช้าที่หัว เรือลิตเติ้ลทาวรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกับความสำเร็จขั้นต้น เหตุใดจึงแย้มพระสวนเพคะอนาทีปรากฏตัวขึ้นข้างกายเขาเงยหน้าถาม เออโรแลนด์หุบยิ้มทันทีไม่มีอะไร อย่างนั้นหรือเพคะเธอยื่นผ้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าลายก่อนเถอะเพคะ โรแลนด์อยากกระโดดนะแก้อายเสียให้รู้แล้วระรู้อดขอบใจ ไลนิ่งกลับมารายงานเรื่องศัตรูตั้งค่ายตอนพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปแล้ว ตอนขามาทหารของดยุกยังออกลาดตระเวนบ่อยๆแต่พอแพ้สงครามแล้วก็ไม่เหลือ ขวัญกำลังใจใดๆอีกฟ้ายังไม่ทันมืดดีทหารลาดตระเวนก็รีบกลับค่ายด้วยความรู้อน รนเพราะกลัวจะพลาดเนื้อม้ามื้อเย็น กองทัพของโรแลนด์ตั้งค่ายอยู่ริมฝั่งแม่น้ำซึ่งอยู่ห่างจากกองทัพของดยุกไปสอง กิโลเมตร แค่ไม่ถูกฝ่ายตรงข้ามจับได้ก็ถือว่าแผนสังหารโหดของเขาสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ที่เหลือก็แค่รอให้ฟ้าสว่างแล้วเข้าล้อมศัตรูตอนที่พวกเขายังไม่ออกเดินทางก็ เป็นอันจบ โรแลนด์เพิ่งเคยค้างคืนกลางป่าเป็นครั้งแรกเมื่อเทียบกับค่ายทหารที่เต็มไป ด้วยแมลงนานาชนิดแล้วเขาคิดว่าตัวเองนอนบนเรือน่าจะดีกว่า กระท่อมไม้ซึ่งใช้เก็บปันใหญ่ถูกเก็บกวาดจนโล่งสมาชิกกองปันใหญ่ย้ายปัน ใหญ่ขนาดสิบสองปอนด์ไปไว้ในค่ายลิตเติ้ลทาวน์จึงกลายเป็นปราสาทตากอากาศ ชั่วคราวของเจ้าชายนอกจากโรแลนด์แล้วแม่มดคนอื่นๆก็ค้างคืนบนเรือด้วยเช่นกัน ทุกคนปูที่นอนจนเต็มพื้นที่แล้วนอนเรียงกันนี้เป็นตับ ตอนแรกโรแลนด์ยังเกรงอยู่บ้าง แต่พวกแม่มดกลับวางตัวตามสบายเต็มที่ นอกจากอันนาแล้วแม่มดคนอื่นๆล้วนเคยผ่านความยากลำบากมานับไม่ถ้วนช่วงที่ พวกเธอยังระเร่ร่อนอยู่นั้นการค้างคืนในป่ากลายเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดไม่นานนัก ทุกคนก็ผล็อยหลับไปยกเว้นก็แต่โรแลนด์กับอันนา ฝ่ายแรกนอนเตียงนุ่มๆจนเคยตัวจึงไม่ชินกับพื้นเรือแข็งๆส่วนฝ่ายหลังไม่รู้ว่า กำลังคิดอะไรเอ่ยยู่ถึงได้เอาแต่นอนตะแคงจ้องโรแลนด์ไม่วางตา หากเขาหันไปเมื่อไรเธอก็จะรีบหลับตาแกล้งทำเป็นหลับทว่าภายใต้แสงจันทร์ ที่สาดส่องเขายังคงเห็นขนตาที่สั่นน้อยๆของเธอได้อย่างชัดเจนหากไม่ใช้เพราะกลัว คนอื่นๆจะตื่นหลักก็โรแลนด์คงบีบปลายจมูกเล็กๆของอีกฝ่ายบังคับให้เธอลืมตา แล้วดึงเธอมากอดแนะบอกไปแล้ว เพราะเหตุนี้คนทั้งสองจึงแทบไม่ได้นอนตลอดคืน โรแลนด์เริ่มแผนแบ่งทหารล้อมศัตรูตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างทหารเดินเท้าพร้อมปัน สองร้อยเจ็ดสิบ คนถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม หนังก็ลุ่มในนนและปันใหญ่อีกสองตัวจะต้องขนลิตเติ้ลทาวอ้อมไปด้านหลัง กองทัพของงดยุคแล้วจัดแถวเตรียมโจมตีที่ระยะหนังกิโลเมตรไลนิ่งทำหน้าที่สังเกต ความเคลื่อนไหวของดยุค เมื่อกลุ่มที่อ้อมไปด้านหลังเตรียมปันใหญ่เรียบร้อยแล้ว สาว น้อยก็จะส่งสัญญาณทีนี้กลุ่มของคาร์เตอร์ก็จะเริ่มโจมตีจากทางด้านหน้า การเดินทางด้วยเรือซีเมนต์ช่วยลดปัญหาเรื่องทหารแตกกลุ่มได้โลกสีขาวดำใน หมอกมายาของไนติงเกลเปรียบประดุจกล้องอินฟราเรดเมื่อมีเธอนำทาง ลิตเติ้ล ทาวก็แล่นตอนกลางคืนได้อย่างราบรื่น ขั้นตอนทั้งหมดนี้ทุกคนฝึกมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่ออีก่อครั้งจนถึงขั้นหลับตาก็ยังรู้ว่า ตัวเองต้องทำอะไรพอเวนิสเพิ่มแรงลมลิตเติ้ลทาวก็แทบจะพาคนและม้าไปถึง จุดหมายได้ราวกับลมหอบ ประมาณสองชั่วโมงต่อมากลุ่มทหารสกัดหลังซึ่งนำโดยขวานเหล็กเข้าประจำ ตำแหน่งเรียบร้อยไลนิ่งเห็นดังนั้นจึงบินไปที่กลุ่มของคาร์เตอร์แล้วโบกธงสีส้ม เวลานี้ฟ้าเพิ่งจะสว่าง แผนล้อมสังหารเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเอ็กโคถูกส่งไปอยู่กับทหารกลุ่มหลังกลุ่มทหารที่โจมตีด้านหน้าจึงไม่ จำเป็นต้องรบแบบเคลื่อนที่พวกเขาแค่เรียงแถวเป็นแนวประจันบานคอยปกป้อง ปันใหญ่สองตัวก็พอปันใหญ่ขนาดสิบสองปอนด์ถูกลากเข้ามาในสนามรบและเล็ง กระสุนไปยังค่ายของศัตรูอย่างรวดเร็ว เวลานี้ทหารส่วนใหญ่ของดยุกยังนอนหลับ อยู่ เสียงปันใหญ่ดังขึ้นตูมตามกระสันลึกตันพุ่งใส่ค่ายศยุคพร้อมเสียงคำราม อัศวิน และทหารรับจ้างสะดุ้งตื่นก่อนจะวิ่งออกมาจากกระโจมพวกเขาเห็นกองทัพที่หนึ่งตั้ง แถวหน้ากระดานเรียบร้อยแล้วเวลานี้กำลังยืนรอพวกเขาด้วยความสงบ หลังจากลิ้มรสชาติความพ่ายแพ้มาเมื่อวันก่อนก็ไม่มีใครกล้าท้าทายแนว ป้องกันที่ดูเปราะบางนี้อีกต่างคนต่างมุ่งหน้านี่ไปยังทิศตะวันออก ขวานเหล็กรออยู่ด้านหลังนานแล้ว ทันทีที่ศัตรูปรากฏเข้ามาในสายตาแผนล้อมสังหารก็มาถึงบทสุดท้าย เมื่อได้ยินเพลงมาที่เอคบรเลงกองทัพที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็ ก้าวเท้าตามจังหวะกลองเดินเรียงสองแถวไปหาศัตรู ขวานเหล็กต้องการสร้างแรงกดดันให้กองทัพของดยุกจึงต้องเป็นฝ่ายบุกโจมตี ก่อนเพราะหากไม่ทำอย่างนี้ศัตรูบางส่วนอาจได้สติแล้วทิ้งม้าหนีเข้าป่าได้ ดยุกไรอันหมดหวังอย่างสิ้นเชิงเขานึกไม่ออกจริงๆว่าอีกฝ่ายโผล่มาอยู่ ด้านหลังเขาได้อย่างไร จะให้เขายอมรับความพ่ายแพ้แล้วยอมจำนนตรงนี้หรือเขาไม่รู้ว่าโรแลนด์จะ ลงโทษดยุกที่บังอาจหันคมดับใส่เชื้อพระวงศ์อย่างไรอาจจะคุมขังในประเทศ หรือจับ ส่งขึ้นกิโยตีนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนับจากวันนี้ไปป้อมปราการลองซองก็ไม่ใช้ของเขาอีกต่อไป ดยุกมองกองทหารที่กำลังเคลื่อนตัวใกล้เข้ามาตลอดจนอาวุธน่ากลัวที่พ่นเสียง คำรามและแสงไฟอยู่ด้านหลังฝ่ายตรงข้ามเขารู้ว่าหากเขาไม่บุกฝ่าเข้าไปเวลานี้เขาก็ จะไม่มีโอกาสอีกแล้วข้างกายเขาเหลือคนเพียงสามสิบกว่าคนเท่านั้นนี่คือโอกาส สุดท้ายของเขาแล้ว ฝ่ายนั้นมีคนแค่นี้ต้านพวกเราไม่อยู่หรอกดยุกตะโกนเสียงดังขอแค่ฝ่าคน กลุ่มนี้ไปได้พวกเราก็รอดแล้วพวกเขามีแค่สองเท้าตามพวกเราไม่ทันแน่อีกเพียง ครึ่งวันพวกเราก็จะถึงป้อมปราการลองซองแล้วอัศวินทั้งหลายจงบุกไปกับข้า จากนั้นดยุกก็เกร่งความเร็วม้าแต่ใช้ว่าทุกคนพร้อมจะสู้ตายไปกับเขาคนที่บุกไป กับเขารวมองครักษ์แล้วมีเพียงสิบคนเท่านั้นทว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลามาสนใจแล้ว เสียงเพลิงพลันหยุดกระทันหัน ฝ่ายตรงข้ามหยุดฝีเท้าลงอย่างพร้อมเพรียงยืนเรียงเป็นกำแพงอยู่เบื้องหน้าเขา เขาเห็นคนเหล่านั้นยกกระบองไม้สั้นๆในมือขึ้นมา ตอนที่ดยุกอยู่ห่างจากกำแพงมนุษย์เพียงหนึ่งร้อยเก้านั้นเสียงเปรี้ยงปร้างพลัน ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขารู้สึกสถานไปทั้งทรวงอกและช่องท้องคล้ายกับถูกทุบด้วย ค้อนขนาดใหญ่จากนั้นก็รู้สึกชาและหมดแรงร่างของเขาเอนไปด้านหลังก่อนจะร่วง ลงจากหลังม้าดยุกอ้าปากพะงาบงาบคล้ายกับจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เขาไออยู่หลายครั้งจมูกได้กลิ่นคาวอันเข้มข้นลำคอเต็มไปด้วยของเหลวเหนียวเหนียว ความมืดเข้าปกคลุมเขาอย่างรวดเร็ว